เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำดูหลายๆรอบนะคะความเจริญเติบโตของเขานะคะเราชำแล้วก็ชำอีกนะคะ นี่อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง สี เขาชอบดินอะไรก็ได้นะคะแต่กิ่งอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ชำแบบนี้ อย่างที่น้องชำนะคะ ยังไงก็ได้นะคะ ค่ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะเอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะชอบมุมนี้มากๆเลยเอามาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเขาปลูกง่าย แต่ต้องขยันชำนะคะตอนนี้ สีสันเขาจะสวยเปลี่ยนไปตามแสงที่เขามีนะคะเราต้องไว้ที่แสง เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำน้องสอนนะคะ นานชำตัดกิ่ง นิดใบนะคะทีละกิ่งทีละใบ นะคะนี่อย่างนี้นะคะทีละใบน้องสอนนะคะ นานชำตัดกิ่ง นิดใบนะคะทีละกิ่งทีละใบ นะคะนี่อย่างนี้นะคะทีละใบค่ะสวยจริง นี่เราทำอย่างนี้นะคะเวลาเราจะแบบ เวลาเราจะตัด เวลาเราจะชำนะคะ เวลาเราจะชำอะไร แล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็ปักชำอย่างนี้ได้เลยเอาดินอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็ปักชำอย่างนี้ได้เลยเอาดินอะไรก็ได้นะคะก็บ๊ายบายนะคะเพียงเท่านี้นะคะ เวลาออกแดดเขาก็จะแจ่มกว่านี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหม สีชมพูก็มีนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำเพราะว่าชอบมองมุมนี้ก็เลยแบบว่าเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เพราะว่าเขาปลูกง่าย แต่ต้องขยันชำนะคะตอนนี้ สีสันเขาจะสวยเปลี่ยนไปตามแสงที่เขามีนะคะเราต้องไว้ที่แสง ค่ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะเอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะชอบมุมนี้มากๆเลยเอามาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าชอบมองมุมนี้ก็เลยแบบว่าเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มีหลายสีแต่น้องชอบสีนี้สีนี้แจ่ม น้องเพิ่งช้าเขาชอบดินอะไรก็ได้นะคะแต่กิ่งอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ชำแบบนี้ อย่างที่น้องชำนะคะ ยังไงก็ได้นะคะเพราะว่าชอบมองมุมนี้ก็เลยแบบว่าเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เวลาออกแดดเขาก็จะแจ่มกว่านี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหม สีชมพูก็มีนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะนี่เห็นไหม สีนี้จะสวยหน่อยนะคะเวลาเราชำเราเอากิ่งข้างบน นะคะตัดนะคะแล้วก็เอาใบออกนะคะแล้วเราก็ว่าชอบมองมุมนี้ก็เลยแบบว่าเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็ปักชำได้เลยนะคะ เอาดินไรก็ได้นะคะเขาติดไวนะคะ นี่นะคะนี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง แล้วนี่ก็อีก ค่ะกับช่องดำน้ำบ้านในสวนนะคะเอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะชอบมุมนี้มากๆเลยเลยเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะกับช่องดำน้ำบ้านในสวนนะคะเอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะชอบมุมนี้มากๆเลยเลยเอามาให้เพื่อนๆดูหลายๆรอบนะคะความเจริญเติบโตของเขานะคะเราชำแล้วก็ชำอีกนะคะ นี่อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง สี และนี่อีกสีหนึ่งนะคะ สีมีหลากหลายสีนะคะของเขานะคะในสีผสมนะคะ นี่อันนี้ก็จะสวยสวยนี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มีหลายสีแต่น้องชอบสีนี้สีนี้แจ่ม น้องเพิ่งชอบค่ะกับช่องดำน้ำบ้านในสวนนะคะเอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะชอบมุมนี้มากๆเลยเลยเอามาให้เพื่อนๆดูจะไม่เหมือนกันนะคะสีจะไม่เหมือนกัน เวลาเรา จะชำเราก็เอากิ่งปักได้เลยนะคะแล้วเราก็เด็ดใบออก เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำนะคะก็บ๊ายบายนะคะเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าชอบมองมุมนี้ก็เลยแบบว่าเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าเขาชอบดินอะไรก็ได้นะคะแต่กิ่งอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ชำแบบนี้ อย่างที่น้องชำนะคะ ยังไงก็ได้นะคะเวลาออกแดดเขาก็จะแจ่มกว่านี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหม สีชมพูก็มีนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะนะคะก็บ๊ายบายนะคะเพียงเท่านี้นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะสีจะไม่เหมือนกัน เวลาเรา จะชำเราก็เอากิ่งปักได้เลยนะคะแล้วเราก็เด็ดใบออกนี่เห็นไหม สีนี้จะสวยหน่อยนะคะเวลาเราชำเราเอากิ่งข้างบน นะคะตัดนะคะแล้วก็เอาใบออกนะคะแล้วเรา ก็ตัดกิ่งแล้วก็ปักชำอย่างนี้ได้เลยเอาดินอะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำเพราะว่าเขาปลูกง่าย แต่ต้องขยันชำนะคะต้นนี้ สีสันเขาจะสวยเปลี่ยนไปตามแสงที่เขามีนะคะเราต้องไว้ที่แสง นี่อีกสีหนึ่งนะคะ สีมีหลากหลายสีนะคะของเขานะคะในสีผสมนะคะ นี่อันนี้ก็จะสวยสวยนี่เพราะว่าเขาปลูกง่าย แต่ต้องขยันชำนะคะต้นนี้ สีสันเขาจะสวยเปลี่ยนไปตามแสงที่เขามีนะคะเราต้องไว้ที่แสงนี่เห็นไหม สีนี้จะสวยหน่อยนะคะเวลาเราชำเราเอากิ่งข้างบน นะคะตัดนะคะแล้วก็เอาใบออกนะคะแล้วเราเวลาออกแดดเขาก็จะแจ่มกว่านี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหม สีชมพูก็มีนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะนี่เห็นไหม สีนี้จะสวยหน่อยนะคะเวลาเราชำเราเอากิ่งข้างบน นะคะตัดนะคะแล้วก็เอาใบออกนะคะแล้วเรานะคะอย่าให้แสงจัดนักนะคะเห็นไหม สวยค่ะถ้ามีหลายๆสีเขาจะสวยกว่านี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มีหลายสีแต่น้องชอบสีนี้สีนี้แจ่ม น้องเพิ่งชอบ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็สวยนะคะนี่สายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็สวยนะคะนี่เพราะว่าเขาปลูกง่าย แต่ต้องขยันชำนะคะต้นนี้ สีสันเขาจะสวยเปลี่ยนไปตามแสงที่เขามีนะคะเราต้องไว้ที่แสง นะคะอย่าให้แสงจัดนักนะคะเห็นไหม สวยค่ะถ้ามีหลายๆสีเขาจะสวยกว่านี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ น้องสอนนะคะ นานชำตัดกิ่ง นิดใบนะคะทีละกิ่งทีละใบ นะคะนี่อย่างนี้นะคะทีละใบ ค่ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะเอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะชอบมุมนี้มากๆเลยเอามาให้เพื่อนๆดูถ้าเขาชอบดินอะไรก็ได้นะคะตัดกิ่งอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ทำแบบนี้ อย่างที่น้องทำนะคะ ยังไงก็ได้นะคะ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะเราต้องหมั่นชำ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มีหลายสี แต่น้องชอบสีนี้ สีนี้แจม น้องเพิ่งชำ เห็นไหมน้องสะสมไว้เมื่อก่อนน้องก็มีสะสมไว้หลายหลายสีแต่เขาได้แห้งไปนะคะ เราต้องหมั่นชำนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะ เอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะ ชอบมุมนี้มากๆเลยเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะสวยจริงๆนี่เราทำอย่างนี้นะคะ เวลาเราจะแบบ เวลาเราจะตัด เวลาเราจะชำนะคะ เวลาเราจะชำค่ะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะ เอาเรื่องสีผสมมาฝากตอนเช้าๆนะคะ ชอบมุมนี้มากๆเลยเอามาให้เพื่อนๆดูเองนะคะเนี่ย นะคะเพิ่งชำนะคะ ให้ดูนะคะ สวยนะจะไม่เหมือนกันนะคะสีจะไม่เหมือนกัน เวลาเรา จะชำเราก็เอากิ่งปักได้เลยนะคะ แล้วเราก็เด็ดใบออกนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็ปักชำอย่างนี้ได้เลย เอาดินอะไรก็ได้นะคะ